วันนี้นะครับได้รับโจทย์มาจากน้องเบบครับที่เป็นลูกค้าที่เขาเป็น FC ผมนะฮะติดตามผมในเพจแล้วเขาอยากจะได้ Triumph สักคันหนึ่งนะครับเป็น T100 นะครับเอามาทำทรงใหม่นะฮะเอามาแต่งให้เป็นสไตล์แบบ คลาสสิกนิดนึงนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะหารถให้เขาถูกใจหรือเปล่านะครับวันนี้พอได้รับโจทย์มาปุ๊บนะครับแล้วก็มีลูกค้าที่เขาอยากจะขายรถเหมือนกันอยู่ที่กาญจนบุรีครับเราก็เลยขับรถมาถึงบ้านเขานะฮะบอกว่าไมล์น้อยวิ่งน้อยรถมือเดียวนะครับแล้วก็จอดดูแลอย่างดีเลยฮะเดี๋ยวตามมาดูด้วยกันนะครับว่าคันนี้จะสวยไหมถ้าสวยนี่ผมยกกลับไปเลยนะฮะแล้วเดี๋ยวไปจัดการแต่งให้ต่อตามสไตล์ที่เจ้าของอยากได้ครับ คือจาก Google Map อะครับขับไปอีกน่าจะประมาณไม่ถึง 15-20 นาทีก็จะถึงบ้านแล้วล่ะ เดี๋ยวเราขับไปเรื่อยๆนะฮะก็พยายามที่จะทำ คลิปแบบนี้นะฮะให้ ลูกค้าหรือว่าเป็น FC ที่ให้ผมมาช่วยดูรถให้หารถให้นะครับคัดรถให้เนี่ย ได้เห็นอ่ะอย่างเงี้ย อันนี้ก็คุณแซมเหมือนกันนะฮะโทรมาจาก มหาสารคามนะครับคันที่เขาก็จะขายรถ
ผมถึงบ้านแล้วครับคุณอยู่กับน้องแล้วครับ
ครับคุณแซม อ๋อโอเคได้เลยครับเดี๋ยว เจอน้องคนขับรถแล้วใช่ไหมครับ
เจอครับเจอแล้วครับ
โอเคได้อ่ะเดี๋ยวให้น้องเขาถ่ายรูปรถแล้วส่งให้ผมหน่อย คือทั้งสองคันเนี้ย คุยกันมาจบเรียบร้อยแล้วคือดูรถสวยทั้งคู่นะครับ อีกคันหนึ่งเนี่ย พร้อมแต่งเลยนะครับที่เพิ่งวางสายไปแล้วก็คันที่จะไปดูเนี่ย เป็นรถเดิมสนิททุกอย่าง มือเดียวนะครับไมล์หลักพันนะครับเพราะว่าที่ผมเลือกให้น้องเบฟคันนี้ เนื่องจากว่าทรงที่แต่งแล้วเนี่ยมันยังไม่ได้ตอบโจทย์ของน้องเบฟเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าเขาอยากจะทำอีกแบบหนึ่งเลยอีกสไตล์หนึ่งเป็นวินเทจหน่อยก็เลยควรที่จะเอารถ ที่มันเดิมทุกอย่างแล้วก็สวยเนี่ยเอามาทำมันจะคุ้มค่ากว่านะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่า วันนี้ T100 ที่บอกว่าสวยมากๆที่กาญจนบุรีอีกหนึ่งคันนะฮะ จะสวยตรงกับที่เราอยากได้ไหมกับมาตรฐานที่เราวางไว้ไหมสำหรับให้ลูกค้านะครับ โอเคครับ เข้ามาในหมู่บ้านเรียบร้อยแล้วนะครับเลยตัวเมืองกาญจนบุรีมานิดเดียว เดี๋ยวตอนนี้กำลังดูอยู่ว่าหลังไหนยังไงเดี๋ยวต้องโทรหาเขานิดนึง ชื่อคุณมิ้นนะฮะ
ฮัลโหลค่ะ
ครับ พี่แอมเข้ามาในหมู่บ้านแล้วครับ
ค่ะพี่
มันเห็นรถโฟล์กสีชมพูจอดอยู่ด้านในสุดอะ รถโฟล์กตู้แล้วมีรถโฟล์กสีน้ำเงินจอดอยู่ริมถนน
นะ
อ๋อ เดี๋ยว
เราหลังไหน
พี่แอมเลยซอยอีกซอยหนึ่งค่ะ
ซอยไหนคะ
พี่แอมกลับมาอีกซอยหนึ่งค่ะถอยหลังกลับมาค่ะพี่
แต่ว่าถนนเส้นนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยค่ะพี่เดียวกันนะหนูอยู่ซอยไอเนี้ยพี่อยู่ซอยสามไอซอยสี่อะค่ะ
พี่ซอย3
แต่มัน อันนี้เป็นซอยสี่ค่ะพี่งั้น
อ๋องั้นก็ต้องเดินหน้าไป
อ้อม งั้นต้องเดินหน้ามาอีกซอยหนึ่งค่ะ
แล้วไงต่อ
จะขี่ลงมาได้เลยค่ะ
แล้วก็เลี้ยวขวาเข้าซอย4เหรอ
ใช่ค่ะใช่ค่ะถึงซอยสี่แล้วพี่ก็เลี้ยวเลยค่ะเลี้ยวขวาค่ะแล้วพี่ก็ลงมาได้เลยค่ะ
แล้ว โอเคโอเค
เนี่ยค่ะเห็นรถพี่แล้วค่ะ
อ๋อโอเคโอเค
พี่ลงมาเลยค่ะ
โอเค
ค่ะค่ะรถที่มีบ้านที่มีรถลูกกงจอดอะค่ะ
โอเคเดี๋ยวพี่ไปจอดข้างในดีกว่า
รถกระบะที่ ได้ค่ะ เข้ามาได้เลยค่ะพี่
โอเคครับ ทางเข้าแคบนิดหนึ่งนะฮะ รถอีซูซุจอดอยู่ซ้ายมือฮะเดี๋ยวเราจอดฝั่งซ้ายตรงนี้ก่อน เดี๋ยวพี่เอ็มขออนุญาตถ่ายคลิปให้ลูกค้าหน่อยนะได้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับขออนุญาตเจ้าของเขาแล้วนะครับเดี๋ยวถ่ายคลิปไปด้วย อ๋อรถจอดอย่างดีเลยทะเบียนอะไรครับเนี่ย ไม่ใช่อันนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
อันนี้
อันนั้นรถพี่ครับ
52อ๋อ อันนี้ทะเบียนกรุงเทพ คันนี้ออกที่ศูนย์ที่ไหนมานะ
พระรามห้าครับ
พระราม 5นะครับ นี่ จอดไว้แบบว่าไม่ได้ขับเลยแต่ว่าเห็นบอกว่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไปแล้ว
เปลี่ยนแล้วครับ
ที่แถวบ้านใช่ปะไม่ได้ที่ศูนย์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ได้ครับ คันนี้เป็น T100 นะครับเดี๋ยวขออนุญาตดู สติกเกอร์ด้านหน้ายังไม่ได้เอาออกเลย สติกเกอร์ยังอยู่เลยดูเลขไมล์นะครับ 2,047 กิโลครับเพื่อนๆคันนี้ก็เป็นสีเขียวที่หลายคนชอบนะหากันอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทขออนุญาตสตาร์ทนะครับ
เดิม
รถเดิมๆครับผม เดี๋ยวผม ใต้เบาะ อันนี้ปี 2020 ใช่ไหมคะในเล่ม 2020 ภาษีไม่ได้ต่อให้พี่แล้วใช่ปะ อึ๊บโอเคอันนี้เดิมๆจะเป็นแบบนี้นะฮะ รถที่ไม่ได้ตัดท้าย ก็จะอยู่ครบแบบนี้ นะครับสายคลาสสิกชอบเดิมๆก็ต้องแบบนี้เลยนะฮะ น็อตไม่มีขยับนะครับแล้วเขาดูแลดีนะครับจอดในบ้านเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกสนิมต่างๆอะไรเงี้ยเนี่ย ไม่มีขึ้นเลยจานดิสเอยอะไรเอยเนี่ยนะครับแล้วก็ดูฮะข้างล่างแบบสะอาดสะอาดเลยอันนี้แทบไม่เคยขี่ไปทริปไปไหนเลยใช่ไหมครับ ไม่เคยโดนน้ำเลยนะฮะโดนน้ำไม่ได้เดี๋ยวเปลี่ยนสี <laughs> เดี๋ยวเลอะเดี๋ยวเลอะ โอเคครับเมื่อกี้เราดูรถเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็อันนี้เป็นเอกสารนะ ใบคู่มือจดทะเบียนคันนี้ เรียบร้อยไม่ติดไฟแนนซ์นะครับแล้วก็ภาษี นี่69ไม่ขาดนะครับแล้วก็คันนี้ครบทุกอย่างกุญแจ2ดอกนะครับมีพวกคู่มือแล้วก็นี่ฮะเวลาซื้อรถถ้าป้ายแดงมามันจะได้แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมปิด ยอดแล้วก็เดี๋ยวยกรถกลับได้เลย ตามที่คุยกันนะครับ
ค่ะ
ครับพี่ขออนุญาตถ่ายคลิปไว้หน่อยเนาะ
ได้ได้ค่ะ
ได้ แล้วน้องมิ้นแฟนขี่เนาะแต่ว่ามันไม่มีเวลาขี่
เธอ เป็นเจ้าของ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วทำไมนึกถึงพี่แอมอ่ะ
นึกถึงพี่แอมอ๋อก็ติดตามในเพจพี่ด้วยอะค่ะแล้วคราวนี้ก็เลยเห็นแล้วแบบแฟนก็บอกเฮ้ยลองโทรไปหาพี่แอมสิ
อ๋อครับผม ครับผม
ยังไงคุยกับพี่แอมก่อนเพราะว่า
อืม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 
ยังไงก็ต้องไว้ใจพี่แอมใช่ไหมคะไทยอ้ำก็ต้องนึกถึงพี่แอมก่อนเลย
อ๋อขอบคุณมาก โอ้ขอบคุณครับนะครับแล้วก็คือพอรถสวยแบบเนี้ยเราคุย ไม่ยากละเพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยเจ้าของขายเองเราก็ต้องมั่นใจระดับหนึ่งละแล้วก็มีรถมีอะไรเนี่ยชัดเจน
ค่ะ
ไม่เป็นรถย้อมแมวแน่นอน
ใช่ค่ะ
นะครับ ก็ อย่างเงี้ยก็คือจบงานขายง่ายๆโอเคยังไงขอบคุณน้องมิ้นนะที่ไว้ใจพี่แอมนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจ้าของคนต่อไปก็สบายใจได้เลยคันนี้สวยจริงๆสภาพหล่อๆเลยครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
เดี๋ยวฟังเสียงกันอีกทีนึง เจ้าของถ่ายไว้ด้วยเดี๋ยวเวลามีโอกาสค่อยกลับมาเล่นใหม่ น้องมิ้นมาถ่ายกับพี่แอมมา ไปแล้วนะ อ่ะถ่ายภาพนิ่งก่อนเก็บไว้เป็นที่ระลึกเขาอยากได้สเต็ปแบบว่าคลาสสิกหล่อๆจะไม่ได้เป็น tracker จ๋านะครับเดี๋ยวเราจัดการให้เราดูให้เอาทรงแบบหล่อสวยๆเลยครับส่วนสีก็คิดว่าเขาบอกว่าสีนี้เขาชอบอยู่แล้วไม่น่าทำ ก็ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวลุยต่อ